เอางี้ตกลงกันว่า เราคงคุยกันไปเรื่อยๆใช่ไหม มอที่นี่ห้องสมุดเอ้ยห้องสมุดห้องประชุมที่เขาให้กี่โมงอะครับ ห้าทุ่ม ตีห้า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ตีสิบเอ็ด สี่ทุ่มตีสิบ ใช่ป่ะ ฮะให้สี่ทุ่ม อีกสิบนาทีเนี่ยนะ กี่โมงเนี่ยมาถึงกี่โมง เที่ยงคืน อ๋อสี่ทุ่มครึ่งอ่าคือผมงงกับตีเนี่ย อาจารย์มาถึงนี่ตีเท่าไหร่นี่ ตีเท่าไหร่ ก็ผมว่าตอนเที่ยงผมบอกอ๋อมาตอนเที่ยงเนี่ยลงเครื่องบินลงสิบเที่ยงก็สิบสองไง อ๋อนั่นเรียกตีสิบสอง ตีสิบสองแล้วถ้าผมมาถึงตอนตีเที่ยงคืนล่ะ ก็เรียกตีสิบสอง อ่ะแล้วผมจะแยกยังไงตีสิบสองกลางวันกลางคืนก็แล้วแต่อาจารย์นี่ เอาแล้วแต่เขาอีก โอ้โหชีวิต เออมาก็ดีเหมือนกันนะครับ เป็นแฟน เลิกกันเพื่ออัลลอฮ์รักเขามาก ขอดุอาให้ได้แต่ง แต่งแล้วจะมีความบารอกัตไหมครับ แล้วก็ทำหน้าการ์ตูนแบบหมองๆอ่ะ เป็นแฟนเลิกกันเพื่ออัลลอฮ์อันนี้ต้องชมนะครับ ในอิสลามไม่มีคำว่าแฟนนะอืม รักรักเขามากจริงๆแล้วความรักเกิดหลังแต่งเท่านั้นนะ ไอ้ที่บอกว่ารักมากเนี่ยอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่า present เข้าหากัน ไม่ครับความรักเกิดจากหลังแต่งเพราะตอนนี้พูดอะไรก็ได้ ฉันรักเธอเพ้อหาจนหน้าแห้ง เออพูดได้หมดแหละครับแต่ชีวิตจริงคือมาอยู่ด้วยกันและอยู่ด้วยกันรำคาญอย่างที่ว่า ใช่ไหม บางทีเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขามีอะไรของเขาสังเกตไหมบางทีเราเรานั่งอยู่ผู้หญิงก็อยากจะคิดคุงอนุเนะอ่ะ เขาอยากแย่กับเราอ่ะพอก่อนนอนเขาก็หมอนข้างมาตี เฮ้ยเฮ้ย สามีไม่ค่อยรับลูกนะ ภรรยาเฮ้ยเฮ้ย เรา เนี่ยมันนอนมาง่ามาง่าอยู่ข้างเตียง คือ คือเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยชอบไหมเอาไหมรักกันมาก เออเห็นป่ะถึงบอกว่าความรักเนี่ยเกิดขึ้นหลังแต่งเท่านั้น ที่รักกันมากนี่บอกตรงๆว่าอันนี้โกหกนะครับ งั้นมุสลิมนี่ใครบอกโอ้เขารักเรามากเหลือเกินไม่ไม่โกหก รักกันก็คือเวลาเจออุปสรรคแก้ด้วยกัน เวลาจนจนด้วยกันเวลาทำมาหากินร่วมกันทำมาหากินทำนองนี้เป็นต้นนะครับจะมีบารักัตนะครับมีบารักัตแล้วก็ขอดุอาดุอาที่ว่านี้นะครับถ้าเขาเป็นเนื้อคู่เราจริงๆอัลลอฮ์ให้ได้แต่ง แต่ถ้าไม่ใช่อัลลอฮ์ก็ให้มีวิถีในการที่จะให้คนต่างคนต่างไปแล้วอัลลอฮ์จะให้คนอื่นมาแทนที่นะครับ ไม่ต้องเร่งนะครับ เดี๋ยวก็มาเองนะขอดุอา เมื่อใช้ชีวิตคู่กันแล้วแต่งงานกันแล้วในกรณีภรรยานั้นทำงานรายได้ดีกว่าสามีจำเป็นอีกหรือไม่ที่สามีต้องให้เงินภรรยาคำถามดีครับ ภรรยามีสตางค์มีที่ดิน มีปั๊มน้ำมันมีรถตู้มีบ้านเช่าไม่เกี่ยวกับสามี สามีวาญิบต้องให้นะฟะกอภรรยาเพราะเป็นวาญิบ แต่ถ้าสมมุติว่าภรรยาบอกว่าอันนั้น ตัวเองฉันไม่เอาแล้วจะมีเยอะแล้วอ่า สามีก็พ้นผิด ในภาพบอกนะ แต่วาญิบสามีต้องให้ภรรยานะฟะกอแม้ว่าภรรยาจะมีสตางค์เยอะก็ตาม แต่ถ้าภรรยาบอกว่าไม่เอาบ้างฉันฉันมีเยอะแล้วอันนี้ถือว่าไม่เป็นไรนะครับอันนี้ถือว่าได้ครับ เข้าใจนะครับ เราจะมีความยืดหยุ่นแบบไหนในการอยู่ร่วมกันสังคมไทยพุทธมุสลิมเพื่อให้เกิดความเข้าใจเราเราเข้าใจเขา โอ้โหคำถามนี้ดีนะครับมาฉีกเลยนะ เอางี้ ถามว่า คำว่าสมานฉันท์หมายถึงอะไร สมานฉันท์หมายถึงลากุมดีนุกุมวะลียดี ของศาสนาเขาเขาปฏิบัติของศาสนาเราเราปฏิบัติไม่มีทำบุญสามศาสนา ยกตัวอย่าง เครื่องบินไปลงรันเวย์ปั๊บถลายไปลื่นวันทูคอเอ้ยวันทูคอวันทูโกวันอะไร ปรากฏว่ามีคนตาย หลังจากนั้นมีการทำทำบุญสามศาสนาหนึ่งในนั้นอิสลามไม่ใช่ครับ อิสลามไม่มีทำบุญแบบนี้ละกุมดีนุกุมวะลียดีนต่างคนต่างทำ อิสลามไม่รวมกันนะครับ สังเกตไหม เอ่อเราเนี่ยไปเอาของเขามาตั้งเยอะ พระเนี่ยเขาจะมีอะไรนะมีการอะไรนะเจิมรถโต๊ะละแบเราก็เจิมรถด้วย ในภาพบอกว่า โต๊ะละแบเราเอ่อเวลาเราเปิดร้านค้าใหม่ ทางพุทธเขาก็มีเชิญพระนิมนต์พระมาแล้วก็มาสวด ของมุสลิมกลัวน้อยหน้าก็ทำเขาเอาโต๊ะละแบ มาดูออก มีไหมในอิสลามไม่มี ฉะนั้นอยากจะอยู่กันอย่างสามสมานฉันท์อันดับแรกเริ่มเลยละกุมดีนุกุมวะลียดีนของใครใครทำเราทำอย่างของเราในเรื่องศาสนานะครับแต่ในเรื่องสังคมทั่วไปเต็มที่เลยต้องช่วยกัน เช่นเราจะช่วยกันกวาดล้างยาเสพติดทุกศาสนาต้องมารวมกัน วันนี้เราจะขจัดคนชั่วคนโกงเอาช่วยกันอันนี้ได้ ฉะนั้นเราอยากเข้าใจเขาเราต้องบอกเขาด้วยนะครับว่าของเรามีอะไร และเขาก็ต้องเข้าใจเราด้วย ยกตัวอย่างเช่น ตำรวจหรือทหารพาสุนัขเข้าไปในกูโบสถ์ เข้าใจเราไหม แต่ว่าไม่เข้าใจเรา เข้าไปตรวจบ้านจูงสุนัขเดินขึ้นไปในตรวจในบ้านด้วยไม่เข้าใจเรา ภาพออกนะ ฉะนั้นจะให้เขาเข้าใจเราก็มาต้องคุยกันว่าอะไรที่ทำได้ที่ร่วมกันอะไรที่ทำไม่ได้ สร้างความ สร้างความเสียใจอย่างยิ่งกับอะไรครับกับการที่บางครั้ง รัฐบาลอาจจะออกอะไรมาแล้วก็ไม่ได้ปรึกษามุสลิม จำได้ไหมครั้งหนึ่งสามจังหวัดภาคใต้ ไม่ว่าปอนอหรือไม่ใช่ปอนอก็ตามต้องมีพระพุทธรูปอยู่ในปอนอด้วยและเราก็ประท้วงกันใช่ปะ นี่แหละคือความไม่เข้าใจกัน ตอนนี้ พระสมปอง พระสมปองมาดูภาพยนตร์เทิดเกียรตินบี พระสมปองให้สัมภาษณ์ว่าเสียดายคนตายไม่ได้ดู อยากให้ทุกคนดูเพราะว่ามันเป็นเรื่องอะไรครับเรื่องของความสมานฉันท์ แล้วบางคนให้สัมภาษณ์ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้ยัดเยียดอะไรเลยนะครับ เป็นเรื่องของสัจธรรมล้วนๆอยากให้ดูนี่วันวันที่ห้าเดือนหน้าเราเชิญพระพยอมมาด้วยนะครับ และที่สำคัญเชิญนายกมาด้วย เราเคยไปสัมภาษณ์พระพยอม และพระพยอมตอบเนี่ยผมชอบมากเลย พระพยอมบอกว่า
อิสลามในโชคดี มีอัลลอฮ์องเดียว
ฮะ แกบอกว่าอิสลามเนี่ยโชคดีมีอัลลอฮ์องเดียวแต่ของพุทธมีหลายองค์ นี่เราเชิญมานายกต้องมาดูครับเพราะว่านายกจะต้องสมานฉันท์ อยากให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ไปฉายที่จังหวัดน่านจังหวัดเชียงใหม่ นะถ้าหากว่านายกทำระดับรัฐบาลผมเชื่อว่าการสมานฉันท์เนี่ยผมอยากให้มีเกิดขึ้น และที่สำคัญเราอยู่ร่วมกันได้ครับนบีเคยเอาเสื้อเกราะไปจำนองจำนำกับยิว เราอยู่ร่วมกันได้นะครับไม่อยากให้มีความบาดหมางกันในเรื่องนี้นะครับ อาจารย์กับเราควรบอกพ่อแม่อย่างไร เราอยากแต่งงาน ให้พ่อแม่รับฟังคำพูดของเราเพื่อที่ จะทำตามคำขอของเรา เราไปพูดว่ามามาเชื่อไหม นี่ผู้ชายนะ ถ้าไม่เชื่อก็ต้องเอาโต๊ะครูบาบออุสตาดที่ป้ามาของเราชื่นชอบไปพูด ต่อสายคุย ต่อสายคุย ว่าการที่ลูกของเราแต่งงานในขณะเรียนนั้นศาสนาอนุญาต เหตุผลหนึ่งสองสามสี่ห้าพวกเรารู้ไหมทุกวันนี้ฟิตนะห์มันเกิดมากนะครับ เราอยากเราคำถามที่ที่เยอะที่สุดในยุคปัจจุบันที่มาถามผมนะครับ อาจารย์ท้องมีการได้ไหม ท้องแต่งงานได้ไหมผมบอกไม่ได้ บอกไม่ได้ ต้องคลอดก่อนแล้วค่อยมีการ กล้าทำก็ต้องกล้ารับสังคมปัจจุบันนี้พอลูกทำผิดก็มาหาโต๊ะครูให้โต๊ะครูบอกว่ามีการซ้อม ไม่ซ้อมกับแม้ว่าแม่ยายจะชื่อซ้อมก็ตาม ไม่ซ้อม ฉะนั้นบอกกับพวกเราว่าอย่าเอาศาสนามาเป็นที่ล้อเล่นเอาตามเรา มีอยู่คนหนึ่งผู้ชายจารย์ ผมไปทำผู้หญิงท้อง นิกาก่อนได้ไหม ผมบอกว่านิกาไม่ได้ ไม่อะต้องคลอดก่อน เอ้าจารย์เพิ่งไม่ถึงเดือนเลยเนี่ยเดือนสองเดือนเองท้องยังไม่โตไม่เกี่ยวเพราะ ในหลักการศาสนาอิสลามไม่มีฮุกกลมสำหรับคนตั้งครรภ์ เช่น เราตั้งครรภ์อยู่สามีเราเสียชีวิตอิดดะของนางคือคลอดลูก ในสมัยนบีมีคนมาหา สตรีมาหานบีปั๊บตั้งครรภ์อยู่ทำซินามานบีบอกว่า ไปคลอดก่อนแล้วจะเฆี่ยน แล้วจะขว้างด้วยหิน เราตั้งครรภ์ปั๊บสามีตาย เรายังแบ่งมรดกไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าเด็กที่อยู่ในท้องผู้หญิงหรือผู้ชาย ฉะนั้นฮุกกลมของศาสนา ผู้หญิงต้องคลอดก่อนถึงจะมีฮุกกลม งั้นมุสลิมะที่ตั้งครรภ์ไม่อนุญาตให้นิกาถึงแม้ว่านิกาก็ไม่ซ้อนนะครับต้องนิกา นะเข้าใจนะอืมก็ให้โต๊ะครูเนี่ยมาคุยกับพ่อแม่ของเรา บอกว่ารายละเอียดชี้แจงคุยกับแม่เป็นสันเลยนะครับ เราก็มีข้อตกลงได้ไม่ต้องมีลูกกันก่อนได้มีข้อตกลงนะครับฟิตนะห์ปัจจุบันนี้มันเยอะมาก อาจารย์ครับ ชายรักชาย แต่รักเพื่ออัลลอฮ์ ตามความหมาย ตามความหมายความว่ายังไงครับอาจารย์ ชายรักชายรักเพื่ออัลลอฮ์อ๋อความหมายที่หมายถึงอะไรเอางี้นบีบอกว่าสุนนะนบีนะครับ เป็นแนวทางของนบีบอกว่าถ้าเรารักใครให้บอกเขาเลยว่าฉันรักท่าน ผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยฉันรักท่านนะฉันรักเธอนะรักเขาในหนทางของอัลลอฮ์เขาเป็นคนดีมีอีหม่าน นะครับอย่างเนี้ย อะไรเจ้าชายขนมปัง เจ้าหญิงคุกกี้มีไหม อาจจะมีเจ้าหญิงคุกกี้ เจ้าชายขนมปังโอ้โหท่านทำงานเนี่ยให้กับองค์กรเราฉันรักท่านในหนทางของเรานี่เขาเรียกรักแบบนี้ แต่ไม่ใช่รักแบบผู้ชายรักผู้ชายแบบแบบเพศนะครับอันนี้ฮารอม นะครับอันนี้พวกตุสมานิยะ มาจากคำว่าตัสซะยะตุสุตุสซัน อืมเข้าใจนะผู้หญิงก็เหมือนกันโอ้เห็นเขาทำงานดีอยู่ในอีมานอยู่ใน ร่องรอยของศาสนาโลกนี่หนูหนูรักนี้นะรักในหนทางของเราไม่ใช่รักแบบเพศนะครับอืม อาจารย์ครับจะถามว่าอาจารย์นั้นนิกาเมื่อไหร่แล้วใครเป็นคนมาขอ หรือว่าอาจารย์เป็นขอผู้หญิงหรือว่าหรือว่า อะไรเนี่ย เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาไปเลยครับไม่ได้เอ่อไม่ได้อยู่จนจบงานเอ้าแล้วถามกับป้าใช่ไหม ไปแล้ว ไปแล้วอืมยอคอ อันนี้เป็นความลับทางราชการ นะเออเพราะว่าแบยึดเขาไม่ให้บอก เพราะอะไรผู้หญิงถึงมีสามีหลายคนไม่ได้เหมือนผู้ชายที่มีสี่คนได้ โอ้โห นี่ลายมือผู้หญิงนะครับ ตอบตอบแบบ เข้าใจเลยนะเพราะผู้หญิงมีมดลูกครับ เข้าใจไหม เพราะผู้หญิงต้องตั้งครรภ์ ถ้าสมมุติว่าผู้หญิงมีสามีมากกว่าหนึ่งคนไม่สามารถนาซับว่าลูกคนนี้เป็นของใครนะครับ นี่คือหลักการประเด็นต่อมา ผู้หญิงคือถูกสร้างมาโดยบริบทของการนะครับเป็นผู้ที่ให้ความรักความเข้าใจหรือมาปฏิบัติสามี นี่คือลักษณะของผู้หญิงฉะนั้นผู้หญิงไม่อนุญาตให้มีนะครับมีสามีได้มากกว่าหนึ่งคน ยกเว้นว่าสามีตายหรือหย่า เข้าใจนะครับสามีตายหรือหย่าประเด็นต่อมา ถ้าผู้หญิงมีสามีมากกว่าหนึ่งคน นะครับจะอยู่ยังไง อันนี้ไม่ได้นะครับหลักการของศาสนาเข้มงวดมากสำหรับเรื่องนี้นะครับ อาจารย์ครับถ้าเพื่อนผมได้คบกับไทยพุทธ ผมควรแนะนำยังไงแต่ผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมคิดยังไงที่คบกับเขาแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย เพื่อนผมคบกับไทยพุทธ ผมควรแนะนำเขายังไงบอกเขาเลย บอกเองตอนนี้เรียนก่อนเรียนก่อน ส่วนผู้หญิงคนนี้ให้เขาศึกษาอิสลาม และให้เขาเข้าอิสลามและพิสูจน์เขาดู ถ้าเขาอยู่ในร่องรอยของศาสนาแบบนี้เราไปขอเขาหลังจากเรียนจบ หรือตอนเรียนเนี่ยขอก็ได้ นะครับแต่ตอนนี้ห้ามคบระบบแฟนเราไม่มีเข้าใจกันแล้ว ระบบแฟนเราไม่มี นะครับเข้าใจนะ ฉะนั้นตรงนี้คบกับคนต่างศาสนิกไม่คบเป็นแฟนครับแต่ดาวะเขาโดยยังไงถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็ต้องให้ผู้หญิงด้วยกันดาวะ แต่คนนี้ดาวะแล้วเขามาเข้ามุสลิม เราเห็นเขาว่าเป็นคนที่ดีมีอีหม่านเราก็มาขอเขาก็ได้นะครับทีหลังแต่ไม่ให้คบกันฉันฉันแฟนนะครับอืม อาจารย์ถ้ามีคนมาถามเรื่องซินาผมควรแนะนำยังไง แต่เขาได้ แต่เขาได้จับและสัมผัสทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามแล้ว ผมควรบอกเขายังไงอัลลอฮ์ ไปทำมาแล้ว เหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งก็โทรมาอาจารย์ผมทำซินาแล้วทำยังไง ผมก็บอกเลขตอนจะทำไม่โทรมา จะได้ไปห้ามเขา เนี่ยพอทำแล้วมามาถาม พี่น้องครับอันนี้เรื่องใหญ่นี่ซินา ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราก็วิธีคือ ไปบอกเขาโทรไปบอกเลยว่าเตาบ้าด่วนเลย เตาบ้าตัว หนึ่งเสียใจสองจะต้องเลิกทำซินาโดยเด็ดขาดสามจะต้องไม่หวนกลับไปทำอีก ให้เตาบ้าตัวแล้วเลิกยุ่งกับสตรีคนนี้โดยเด็ดขาด และถ้าสตรีคนนี้เป็นเป็นมุสลิมะด้วยแล้วก็ต้องบอกให้มุสลิมะนี่ไหมครับท่านนี้เตาบ้าตัวด้วยเข้าใจนะ แล้วก็อย่าทำอีกนะครับเพราะนี้ ที่พี่น้องถามเนี่ยแสดงว่าที่พวกเราถามเนี่ยแสดงว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น นะครับผมไม่รู้ว่าอาจจะเป็นพวกเราหรือไม่ใช่ก็ได้นะครับแต่ว่ามีคำถามอย่างนี้อันนี้เราต้องเดาว่ากันอีกเยอะนะเราใช้ขนมปังต้องอบรมอีกเยอะๆนะครับ เราจะทำอย่างไรเมื่อรู้สึกใจเรานึกถึงเขา รู้สึกนึกถึงเขาจริงๆเราไม่ใช่ไฟนะ ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ <laughs> อะไรตัวเอง เราจะทำอย่างไรเมื่อรู้สึกว่าเรานึกถึงเขา และหวังจะแต่งงานกับเขาแต่เราไม่ทราบว่าเขารักเราด้วยหรือเปล่า มีเป่าด้วยนะ หากรู้ว่าเขารักเราเราจะไปขอเขาแต่งงานเลย เดี๋ยวงงงกับสรรพนาม เราจะทำอย่างไรเมื่อรู้สึกเรานึกถึงเขา เขาในที่นี้น่าจะเป็นผู้ชายเราในที่นี้น่าจะเป็นผู้หญิงนะ หวังจะแต่งงานกับเขาอ่ะอันนี้น่าจะเป็นผู้ชายแต่เราไม่ทราบว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหากไปขอ เขาเรา จะ ไปขอเขาแต่งงานเลยไหม เอางี้ เขาในที่นี้เขาอาจจะเขียนเร็วอะครับอาจจะเป็นเหมือนฝ่ายหญิงนะเพราะผู้ชายต้องไปขอ ถ้าผู้ชาย เราเนี่ยรู้สึกดีกับเขานะเอาไปขอไปขอเลยครับ ผู้ชายเนี่ยอกสามศอกผู้หญิงเขาชอบคนกล้าหาญ ไม่ใช่ไปเดินตามยืนอยู่หน้าประตู มอง ขับจักรยานมอเตอร์ไซค์เข้าบ้านกลับบ้าน อีกวันนึงก็มามองไอ้อันนี้ขี้ขลาด เราไปเลยพาป้าไปด้วยมากเลยมาไม่ไปแย่เดินไม่ไหวพาป้าจูงไปป้าไปกับผมไปอะไรไปขอสาว เอาไป ป้าบอกกล้าท้ากูกล้าไป ไปป้าไปขอเลยครับ รักเราหรือไม่รักเราไม่ใช่ประเด็นไปขอก่อน ก็ไปขอ ผมให้ป้าพูด เอ่อ เอ่อลูกชายผมนี่ชอบลูกสาวท่านจะว่าไง ฝ่ายป้านี่ของฝ่ายหญิงวลีต้องทำไมครับต้องไปถามฝ่ายหญิงอย่างที่ผมเคยเล่าเมื่อกี้ เท่านั้นถ้าเขาปฏิเสธแล้วก็กลับ แล้วก็กลับขอดุอาอินชาอัลลอฮ์ อีกสองอาทิตย์ไปใหม่ ไปขอเขานะครับ และที่สำคัญปล่อยให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเขารู้จักนิสัยใจคอเราด้วยนะครับโดยการหาข้อมูลด้วย นะครับอันนี้เราสามารถเพราะเราไม่มีระบบแฟน ฉะนั้นฝ่ายชายก็ต้องรู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนิสัยใจคอยังไงก็ถามเพื่อนสนิทเขาถามพ่อแม่ของเขาได้แล้วได้สายตรง ว่าที่พ่อแม่ต้องบอก บอกไปเลยลูกสาวฉันละหมาดสะอาดสะอ้านอัลกุรอานอ่านไม่ขาดละหมาดสุนัขเก็บตกหมด แต่เสียอย่างเดียวทำอาหารไม่อร่อย เอาป่ะเออ เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาว่าทีหลังว่าทำไม่เป็นไร ถูกไหม ก็ทำเค็มแล้วเราว่าไงนะ หุงข้าวแฉะว่าไงนะ ในอิสลามเนี่ยให้มีการโกหกได้ สามีโกหกภรรยาภรรยาโกหกสามีเพื่อความพึงพอใจ เช่น วันหนึ่งภรรยามาถามแต่เขาอ้วนไหม อ้วนไหม เราบอกว่าอ๋อ เฟี้ยวเงาะ เฟี้ยวเงาะนะไม่ไม่อ้วนไม่อ้วนโดนโดนกำลังดีเออทั้งทั้งที่เป็นตุ่นเลย ไฟนี้บอกจริงหรอ เดินไปยิ้มอ้าวเห็นไหม คือ หลักการศาสนาเนี่ยบางทีแบบ บางทีมาแล้วซื้อยามาแดง เขาดูดีไหม โอ้โดนโดนโดน เฟี้ยวเฟี้ยวเงาะเฟี้ยวเงาะ เฟี้ยวเฟี้ยวแปลว่าสวยเงาะแปลว่าอย่างเงาะ นะเรียกว่า อย่างนี้แหละอยู่ได้ คือจริงๆก็อ้วนแหละแต่สามีบอกไม่อ้วนน่ะ คือชีวิตนี่โคตรยิ่งใหญ่เลยสามีชมเราอ่ะอย่างนี้นะ วันหนึ่งภรรยาทำกับข้าวสุดฝีมือครับ ทำแกงเอาไปให้ก็เอาแกงเหลือง ตั้ง สามีปั๊บ ในใจนึก เลียขอบหน้าต่างอร่อยกว่า แต่พูดไม่ได้ ทำไง บอกโอ้โห นี่ตั้งแต่กินมาในจานนี้อร่อยที่สุด ภรรยาบอกจริงเหรอ เดินไปไปไปเอามาอีกอีกถ้วยนึง อันนี้ก็ไปไปใช่ไหมไปโก้ที่หน้าต่าง นะบอกไปเลยครับชมโกหกเพื่อความ พอใจไม่มีปัญหาอันนี้ศาสนานี่อนุญาตเข้าใจนะ ฉะนั้น นะครับก็ไปขอครับไปขอเราเป็นลูกผู้ชายนะครับอกสามศอกไปขอเลย ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วทีนี้เขาจะรับเราไม่รับเรานี่เขาก็ต้องปล่อยให้เขาด้วยนะครับบางทีผู้หญิงก็บอกเออป้าไปบอกเขาจะขอศึกษานิสัยดูดูก่อนนะอืม ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วซึ่งสามีของเขาเป็นเพื่อนกับผม มาที่นี่ไม่ธรรมดานะครับต้องจินตนาการเยอะ ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว สามีเป็นเพื่อนกับผม วันหนึ่งเขามาระบายและทักถามเกี่ยวกับสามีของเขาถามว่า เราไปพูดคุยกับผู้หญิงคนนั้นได้หรือเปล่าผิดไหม ไม่สมควรพูดนะครับ ถ้าเราจะไปพูดเนี่ยเรื่องอะไรเรื่องสามีภรรยาของเขาให้เขาจัดการเอานะครับเราไม่ไม่ควรที่จะไปพูด พี่น้องพวกเรารู้เลยว่าไอ้ที่เขาแตกแตกกันเพราะมือที่สามมาเยอะนะ แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องบอกเขาเนี่ยว่าได้ไม่เป็นไรแต่ว่า ไปพูดคุยกับผู้หญิงคนนั้นได้หรือเปล่าผิดไหมก็ต้องดูด้วยนะครับว่า ว่าว่าไปสมควรพูดไหมถ้าจะพูดผ่านผู้หญิงด้วยกันไปพูดดีกว่าเราอย่าไปพูดกับเขากับนางสองต่อสองนะครับอืม เข้าใจนะ หมดเวลา หมดเวลาตีสิบสิบห้า ตีสิบสิบห้าอันนี้ตีสิบสิบหก มีเพื่อนที่กำลังสนใจอิสลามเพื่อจะเข้าอิสลามแต่มีความกังวลเรื่องครอบครัว ว่าจะยอมรับได้ไหม ทุกปัญหานี่มีหมดเลยนะครับคนที่รักเป็นวันลัส แต่อัลลอฮ์บอกว่าไมยะตะกิลลาฮะยะญะละฮูมัครยาใครที่ยำเกรงอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ทางออก มีพี่น้องของเราปกปิดความเป็นมุสลิมละหมาดในห้อง สุนัขก็วิ่งอยู่นอกห้องอ่ะ แล้วสุนัขก็คือก่อนที่เข้าอิสลามเป็นเป็นที่เลี้ยงเอาไว้ ฉะนั้นหลังจากเข้าอิสลามอัลลอฮ์จะทดสอบบอกเขาว่าเราจะต้องผ่านการทดสอบนั้นให้ได้และเมื่อเราผ่านการทดสอบอัลลอฮ์จะให้ทางออก ขอดุอายืนหยัดยึดมั่นสุดท้ายหลายคนพ่อแม่มาเข้าอิสลามนะครับ ด้วยการยืนหยัดของมุอัลลัฟ นะบอกเขาตรงนั้นนะครับผมไม่มีเวลาอธิบายเยอะนะครับคำถามนี้ดีนะครับแล้วก็ อืมเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้นะครับอืม อะไรล่ะ สมมุติว่าถ้าสามีจะมีภรรยาคนใหม่แล้วภรรยาคนที่หนึ่งไม่ยินยอมแต่สามีอยากจะมีต้องทำอย่างไร โอ้นี่คำถามนี่เยอะนะครับนะครับ อืมอาจารย์คะการแอบ ชอบใครสักคนนี่บาปไหมคะ แต่หนูไม่เคยบอกไม่เคยแสดงออกแต่ทุกครั้งที่หนูเห็นเขา หัวใจหนูเต้นแรงทุกครั้งเลยค่ะ ชักเริ่มมาแล้ว ตามมา หนูเองพยายามข่มใจตัดใจและไม่สนใจแล้วค่ะ แต่แล้วก็ทำไม่ได้ไม่กี่วันก็กลับมาเหมือนเดิม พอจะมีวิธีทำให้หนู นะครับทำให้หนูหายจากอาการเหล่านี้ไหมคะขอบคุณค่ะ ไม่กล้าตอบหมดเวลาแล้ว อ่านให้ฟังนะครับ มุสลิมะใส่นิกอบแต่รูปลงโซเชียลบาปไหมครับ ใส่นิกอบเห็นตาใช่ไหมตาสวยป่ะ มีคนชมใส่แล้วตาสวยหน้าสวยลงไม่ได้ครับอุลามะฟัตวาว่าก็ไม่อนุญาตเหมือนกัน นะอืมก็ถ่ายข้างหลังให้เห็นนิยาเป็นเดียว นะครับ คำถามดีมากอ่ะ หากจะ มีการระหว่างเรียนแต่ตามด้วยเงื่อนไขที่ว่าขออยู่แบบระบบแฟนขณะที่เรียนอันนี้มันมีเงื่อนไขอยู่นะครับนะไว้วันหลังมีโอกาสนะครับจะอธิบายให้ฟังสามีอารมณ์ร้อนโมโหง่ายเนื่องจากอาการทางจิต ภรรยาสามารถขอหย่าได้ไหมยิ่งกว่าขอหย่าได้นะครับ เอออย่างนี้ด่าได้นะครับน่าเป็นแบบนี้นะครับแม่ นะครับน้องชายเป็นวลีให้พี่สาวโอ้โหนี่นะครับ หวั่นไหวทุกครั้งที่ได้คุยกับมุสลิมะคนหนึ่ง ควรทำไงดีครับอาจารย์ ก็ไม่ต้องคุย ให้มันรู้แล้วรู้ไป ก็ทุกครั้งที่คุยมันหวั่นไหวอ่ะ ก็จะไปคุยทำบ้าทำไม บอกเขาบอกเธอไม่คุยแล้วคุยแล้วฉันหวั่นไหว อ่า นะโอ้โหนี่ อ้าวอ้าวนะครับคำถามดีมากนะครับ หากมีคนมาสู่ขอและเป็นผู้ชายที่ดีแต่เราไม่รู้สึกชอบทั้งที่เราก็ละหมาด อิสติคอเราะห์แล้วแต่ก็รู้สึกเฉยๆเราสามารถปฏิเสธได้ไหมอยู่ที่มุสลิมะครับ อันนี้ความรู้สึกมันอันนั้นกันไม่ได้นะครับ บางคนนี่หน้าแบบ บางบางทีเราไม่ดูหน้าตาใช่ไหมบางทีมาขอเราหน้าอยู่กับประมูชนเขื่อน ทำทรงแบบ เกาหลีกันห่าง อย่าไปดูที่หน้า บางคนหน้าอย่างกับชัยฏอนเพิ่งตื่นนอนนี่ อย่าสายกันร้อนครับมีความสุขมากนะครับได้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 มาพูดคุยแล้วก็หมดเวลาแล้วจริงๆเอาเก็บไว้เป็นที่ระลึก ตั้งแต่ บรรยายมานะครับยี่สิบปีคำถามที่นี่เจ๋งสุดโชว์มากนะอืมนะครับวันนี้ฟินฝุดๆนะครับ ต้องต้องใช้ภาษาพวกเรานะครับอินชาอัลลอฮ์มีโอกาส ก็มาคุยใหม่นะครับในแบบ สบายๆนะครับ และพรุ่งนี้มันจะแบบวิชาการหน่อย นะครับจะแบบวิชาการหน่อยก็มาพบกันนะผมมีเวลาเพียงแค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์